สวัสดีค่ะ วันนี้น้องบัวจะพามาปลูกหน่อไม้ฝรั่งกันนะคะ หน่อไม้บางอันก็มีสีขาวเกือบจะเกิดแล้วนะคะ บางอันก็ไม่มี บางอันก็มีแบบนี้เลยค่ะ วันนี้คุณยายกับน้องใบบัวก็จะปลูกนะคะ อันนี้ก็คือตอนบรรยากาศตอนปลูกนะคะ ก็จะสดใส นี่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนแรกอยู่บ้านพ่อทำให้กินก็อร่อย ก็เลยสั่งมาค่ะ น้องใบบัวปลูกผิดด้านนะคะ คุณยายก็บอกว่าให้ปลูกใหม่นะคะ ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวคุณยายปลูกเองก็ได้ค่ะ แล้วทีนี้ไทยกับกัมพูชาก็ทะเลาะกันค่ะ น้องใบบัวก็เลยอพยพออกจากหมู่บ้าน หน่อไม้ฝรั่งก็ตายหมดเลยนะคะ